ค่ะ ที่โรงงานนะคะก็เปิดรับบริจาคสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยสงครามนะคะ อันนี้ Cream of Burns ก็คือครีมที่เขาเรียกอะไรอะเวลาโดนความร้อนใช่ไหมอะไฟไหม้เหรอ น้ำร้อนลวกอย่างนี้ใช่ไหมคะ Paracetamol syrup ก็คือพาราของเด็กนะคะ Assorted Plaster Bandage นะคะ Heavy Bandage อันนี้ก็คือชุดปฐมพยาบาลนะคะ ผ้าพันแผลนะคะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นะคะ แล้ว candle เทียน แล้วก็ผ้าอ้อม กระดาษเปียก ผ้าอนามัยนะคะ เจลอาบน้ำ แชมพู แล้วก็แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ แล้วก็เอาไป drop ไว้ที่ที่กล่องนะคะ ที่กล่องในในโรงงานนะคะ จะมีคนมารับไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของมาบริจาคนะคะ เนาะเราทำงานเหนื่อยยังมีบ้านให้กลับนะ เรายังมีประเทศให้กลับ เขาไม่มีแล้วอะอืม ก็เดี๋ยว ก็ตามกำลังของเราแหละ ได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีนะ คนละนิดคนละหน่อยเนาะลำบากนะ โอเคค่ะ อ้าว สวัสดีจ้า เพื่อนๆมื้อนี้กะเฮาก็เลิกงานเนาะก็เลยมาซื้อของ ซื้อของใส่พระเจ้าแน่แล้วก็ซื้อของไปเฮออัน ผู้อันประสบภัยสงครามแน่นั่นล่ะนะก็ตามกำลังของเฮาน่ะล่ะเนาะจ้าเดี๋ยวไปซื้อของกัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆอันเฮาก็มาฮอดมองเอ็ดงานเด้อวันนี้กะตีห้ากว่าทุ่มละหกโมงเฮางานหกโมงเอาของมาบริจาค นี่ของที่ค่อยไปซื้อมาเมื่อวานนี้ ก็ได้ผ้าอ้อมเด็กเนาะผ้าอ้อมเด็กแล้วก็ผ้าอนามัยสองแพ็คกับอันที่ยาสีฟันคอลเกต แล้วก็เจลอาบน้ำยาสีฟัน เจลอาบน้ำเจลอาบน้ำแล้วก็กระดาษ กระดาษเปียกของเด็กน้อยเนาะจ้า เดี๋ยวเอาไปย่อนลงกล่อง นี่อันนี้ ถึงเวลาพักเบรกแล้วค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกันหมกไก่ที่ทำกับวันก่อนนะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ เติมพลังแล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดของเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคะ
เพื่อนๆก็เพื่อนก็เอาช็อกโกแลตมา ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีช็อกโกแลตนะคะเนี่ยค่ะ ก็หยิบมาอันหนึ่งจริงๆน่าจะหยิบมาสองอันนะคะ เห็นเหลือเยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะหยิบมาอันหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อนก็ให้ช็อกโกแลตมากินอีกหนึ่งแท่ง นะคะ กินรีบกินก่อนค่ะ กินเสร็จก็กลับไปทำทำงานต่อแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ